เจาะครับเจาะ แรงแรงอะวะโอ้ เดี๋ยวก่อน โอ้ เขาดีใช่ปะ อืม โอ้โอ้ โอ้โอ้โห อ่า โอ้ สุดจัดสุดจัด สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พี่พี่เพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านครับผม อ่ะ อยู่กับผมนะครับในที่ดูดันดมเส Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆนะครับนะวันนี้ก็มาแล้วครับ <laughs> มาอยู่กับพระเอกเรานะครับ นี่ แม่งโอ้โคตรแรงครับ โคตรแรงครับคันนี้ เดี๋ยวหนา รถเดิมๆนะครับผมอันนี้ไม่ได้แต่งครับ <laughs> ถ้าแต่งสีซ้ำได้พี่น้อง เป็นเดิมๆครับผม เทอร์โบเทอร์โบไม่ต้องสนต้องอะไรมันครับ แรงตามตังไม่มีครับอันนี้แรงตามตีนครับผม <laughs> โอ้โห แตกสะเลย แองอย่างไรวะ ห้าสิบสุดยอดครับ โอ้โห แดงดูใบนะครับอยู่กับแดงดูใบเหมือนเดิมครับวันนี้ เดี๋ยวพามาเล่นด้วยสักวันเนาะช่วงนี้ว่า ช่วงนี้ทำอะไรนะครับ <laughs> เบิกหน้าครับแดงดูใบ อัปเดตรถใหม่นะครับเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงแล้ว ก็ใบเมียดนี่เข้าแล้วครับ ออกงานทุกวันครับผม ส่วนด้านนั้นก็เป็น สายเขียวนะครับ แน่นอนจริงๆ เดี๋ยวห้าสิบศูนย์แปดครับผม ฮึบ เออ แป๊บเดียวครับเนี่ยแป๊บเดียว มาไกลแล้วครับโอ้ สุดจัดครับผม แห้งแต่วะ <laughs> โอ้ แห้งคักวะ อาซิบเนี่ย โอ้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 เดี๋ยวผมต้องถอยแล้วครับ <laughs> อันนี้ไอ้หนุ่มอะไรล่ะ ไอ้หนุ่มเมืองหิมะป่ะ <laughs> แองกดใส่เลยวะโอ้ สุดจัดครับผมนี่นี่ เดี๋ยวต้องเอาคันนี้ออกก่อนนะครับนี่ <laughs> เร็วเร็วจัดครับผม อืม ดูสังเกตดูท่อนะครับ เปลี่ยนมาเป็นไทเท่แล้วครับผมนี่ อ่า ทีนี้เริ่มจะเข้ามือแล้วครับ เรื่องมังเรื่องมังเรื่องเรือ <laughs> ไม่ใจจ้าครับ ห้าสิบหนึ่งแปด เอส พี ครับผมตัวใหม่ล่าสุด โอ้ ครับนี่แต่ลมครับอันนี้เป็นแต่ด่วนครับผม โอ้โอ้ โอ้โอ้โห อ่า โอ้ สุดจัดสุดจัด ออกเลย <laughs> ดันออกกันดันออกกัน <laughs> อย่างนี้เลย จ้าแดงเลยแดงดูใบครับผม <laughs> แป๊บเดียวครับ เนี่ยครับรถเล็กรถใหญ่ มันมันต่างกันอย่างนี้ครับ โอ้ งานดีไม่มีโกงครับผม เอาไปใช้บัตร <laughs> เออ ออกครับออก เดี๋ยวมาดูกี่ชั่วโมงนะครับแจ็คชั่วโมง โอ้มีแต่ด่วนนะครับเนี่ย นี่ ติดตั้งโดยแดงดูใบนะครับโอ้แจ๋วแจ๋ว เก้าชั่วโมงครับผมจุดสี่ เอาต่อต่อ กำลังมันเลย <laughs> กำลังมันครับผม ครับเออให้เปิดก่อน โอ้ เขาดีแต่ว่า เอา ดูต่อครับ อีกนิดเดียวครับ <laughs> น่าจะทำโละทำทำอะไรหรือเปล่า อ่ะมาดูด้านหน้านะครับ ใบมีดนี้ น่าจะสูงกว่าสี่เกียรติอยู่นะครับ ดูดูจากสายตาเนาะ เพราะว่ามัน มันเป็นของอ่าที่ไทยทำขึ้นมานะครับพวกใบเมีดพวก พวกขาด ขาดเกียรติเนาะ สุดจัดครับผม อันนี้ต้องใส่เวียดครับ กาแดงต้องใส่เวียด โอ้ ดินแข็งครับตัวนี้หรือว่ามันเป็นตอไม้ปะ รถร้อยร้อยชั่วโมงครับผมร้อยกว่าชั่วโมง แจ๋ว เนี่ยครับเนื้องานมันจะต่างกันนะครับ น้ำหนักน้อยกับน้ำหนักเยอะ คนที่เคยขับจะรู้เองครับ อ่ะ โอเคครับผมเรียบร้อยครับไปใส่อีกป่ะเนี่ย โอ้งัว เอาเงินแสนครับ นี่ตัวงามๆ อ่ะ โอ้ย อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวมารอดู คลิปต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะเอาออกอยู่นะ อย่าแข่งจัดการ <laughs> โอ้ เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยครับ เจาะครับเจาะ แรงแรงปะโอ้ อ๋อ ขูดก่อนขูดก่อน โอ้ ง่วงง่วงพี่น้องง่วง ง่วงยีส้นดิ นะดูฝั่งนี้ครับ อย่างง่วงส้น นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจ เพื่อให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ